สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่โอครับวันนี้เนี่ยผมมีประเด็นที่คิดว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับทุกคนและทุกคนน่าจะรับรู้แล้วว่าเรากำลังเข้าสู่สังคมสูงวัย
สวัสดีครับ เนี่ยมึงหนวดเขาเริ่มงอกแล้วสูงวัยแล้ว
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมอันนี้ยังพอกลางคนอยู่สูงวัยนี่คือเฮ้ยเขานับกันตั้งแต่อายุเท่าไหร่อะสังคมสูงวัยเนี่ย
สังคมสูงวัยเนี่ยเขานับกันตั้งแต่เขานับคือประชากรเกษียณ
ประชากรเกษียณ
ซึ่งส่วนใหญ่อ่ะเขาจะนับกัน
ก็60 อัพ
60 65
65
65คือหมายถึงว่าคนที่แบบเกษียณแล้วที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้
อ่า
<laughs> ที่ไม่ผลิตแล้วอ่ะไม่อยู่ในภาคการผลิตแล้วก็ไม่สร้างภาษีขึ้นมาอะไรพวกนี้เขาก็จะมองเป็นสังคมสูงวัยที่อยู่ในกลุ่มที่คนอื่นต้องมาดูแลเขา
ครับ อืม ซึ่งในสังคมไทยตอนนี้เราก็กำลังอยู่ในยุคที่กำลังเข้าสู่หรือว่าเราเข้ามาแล้ว
เราเริ่มเข้าละอ้าว
เพราะว่ามีจำนวนของคนสูงวัยเยอะมาก
ใช่เอางี้
อืม
เวลาเราพูดถึงสังคมสูงวัยเรานึกถึงญี่ปุ่น
ใช่ใช่อืม
ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่เรียกว่าเป็นสังคมสูงวัยโดยสมบูรณ์เพราะ ประชากรสูงวัยเขาตอนนี้ที่อายุเกิน
ครับ
65มีประมาณ 30% ของประชากรทั้งหมดประมาณ1
ของประชากรทั้งหมดอะเนาะโห
ใน 3อ่ะ
อืม
คือประเทศอ่ะสมมุติว่ามีคนอยู่3คน
เออคน
คนนึงเป็นเด็ก
เออ
ยังไม่ทำงาน
อีกคนนึง
อีกคนนึงอีกคนนึงเป็นคนแก่
หนุ่ม เหลือนิ้วนี้ไปอีกแล้วเหลือนิ้ว
อีกคนนึงเป็นคนแก่ที่แบบไม่ productive แล้วต้องการให้คนอื่นมาดูแลแล้ว
อืม อืม
คนที่เหลืออยู่แค่คนเดียวคือคนหนุ่มสาวที่อยู่ในวัยแรงงาน
อ่า
ที่ต้องทำงานหาเงินเสียภาษีนู่นนี่นั่น
เออ
น่ากลัวไหม
ผมไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงเอาจริงๆเพราะผมเองมันน่ากลัวยังไงพี่โอ
มันน่ากลัวเว้ย มันน่ากลัวตรงนี้เว้ยตรงที่ว่าประชากรหนึ่งคนที่ต้องดูแลไม่ใช่แค่ดูแลคนแก่อย่างเดียวต้องดูแลเด็กด้วยสิ
ก็คือทั้งบนทั้งล่าง
ถูกต้อง
อ่า
แล้วไอ้หนึ่งคนที่เหลืออยู่อ่ะมันจะเรี่ยวแรงน้อยแล้วแถมยังไม่พอนะ มันจะไม่มีกำลังผลิตคน
รุ่นใหม่อีก
รุ่นถัดไปมันจะเข้าสู่สังคมสูงวัยเสร็จเฟสถัดมาคือประชากรลด
โอ้ ประชากรลดลง
ประชากรลด
โอ้
อ่ะประเทศไทยน่ากลัวแค่ไหนประเทศไทยคืออันดับ3
อันดับสามนะตอนนี้
อันดับ 3ของเอเชียอันดับ 1คือญี่ปุ่น
ครับ
30% แม่งโดดเลยอันดับ 2คือเกาหลี
ครับ อืม
18% ประชากรสูงวัยอันดับ3มี2ประเทศ
อืม ครับ
สิงคโปร์กับไทย 16%
อุ้ยไม่น้อยนะ
เยอะ
ไม่น้อยนะ
ที่น่ากลัวมันคือนี้เว้ยที่น่ากลัวคือที่เป็นเด็กอ่ะมีอีกประมาณสัก16 15 16% ที่เป็นเด็กอายุต่ำกว่า15ไม่ก่อให้เกิดรายได้
อืม อืม
แล้วคนต้องการการดูแล
ครับ
คนสูงวัย
อืม
16% เด็กอีกประมาณ 15% รวมกันเป็น 30% ประชากรไทยที่อยู่ในวัยทำงานมีอยู่ 70% แต่
15 เปอร์เซ็นต์ อืม อืม
70% เนี้ยพอคำนวณคูณกับประชากรแล้วมันประมาณ40กว่าล้านคน
อ่า
แต่ไอ้40กว่าล้านคนเนี่ย
อ๋อ
มีคนที่ทำงานก่อให้เกิดรายได้และเสียภาษี
อ๋อ
4ล้านคน
ฮะ
แค่ 10%
แล้วอีกตั้งเยอะตั้งแยะนี่
อีก 90% ของวัยทำงานไม่เสียภาษีเขามี
อ๋อ
productive นะหมายถึงว่าทำงานก่อให้เกิดรายได้นะแต่ว่า
แต่ว่าไม่ได้อยู่ในอัตราที่จะต้องเสียภาษี
ไม่ต้องเสียภาษีคนที่เสียภาษีมีอยู่แค่4ล้านคน
โอ้โห
ความน่ากลัวมันอยู่ตรงนี้
ครับ
หมายความว่า ประชากรสูงวัยของเรา 16% เนี่ย คูณกับตัวเลข66ล้านคนเนี่ยมันประมาณ3ล้านคน
อืม
คน4ล้านคนรับผิดชอบนี้แล้วยังต้องรับผิดชอบเด็กอีก
อืม
แล้วยังต้องคอยดูแลบางส่วนของคนที่แบบ
อืม
วัยหนุ่มสาวคนทำงานที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้
โอ้โหหนัก
หนักไหม
โอ้
ที่หนักคูณ2ของเราเมื่อเทียบกับประเทศเกาหลีใต้และสิงคโปร์คืออัตราการเกิด
อัตราการเกิดเราก็น้อย
เราต่ำมากต่ำ 1% ข้อนี้ว่าต่ำ
อืม
1% คนไม่รู้ว่ามันน่ากลัวยังไงมันน่ากลัวแบบนี้
อืม
หมายความว่าผู้หญิงวัยเจริญพันธุ์
ครับ
ตลอดช่วงชีวิตของเขา
อืม
1คนเนี่ย จะให้กำเนิดบุตรได้ไม่ถึง1คน
อืม
10คนน่ะให้กำเนิดบุตรได้ประมาณ8คน
อืม
แปลว่าประชากรเราในระยะยาวจะค่อยๆลดลง
ลดลงเรื่อย
เรื่อยๆเขาประเมินว่านี่ของจุฬาประเมิน
ๆครับ
อีก60ปีข้างหน้า
อืม
ประชากรไทยอ่ะ66ล้านคนจะลดเหลือแค่33ล้านคน
ลดลง50%เลย
น่ากลัวไหมแต่บางคนบอกโหแม่งอีกตั้งนาน60ปี
ไม่นานนะ
60ปีอ่ะสำหรับเรื่องของประชากรนะมันแค่กระพริบตา3ทีเอง
โอ้
เพราะว่าคนมันไม่ได้เสกได้นะไม่ใช่บอกฉันอยากได้คนเพิ่มขึ้นโอเคอยู่ดีๆก็มีคนอายุ20เพิ่มขึ้นมาเลยไม่นะ
อืม มันก็ต้องใช้เวลา
มันต้อง
ใช้เวลาในการ
<laughs> ก็ ที่เกิดสร้างขึ้นมากว่าจะขวบหนึ่ง2ขวบกว่าจะโตไปจนถึงการใช้แรงงานได้กว่าเขาจะสร้างคือวัยเจริญถึงวัยเจริญพันธุ์แล้วสร้างคนรุ่น
สร้างขึ้นมา โอ้
generation ถัดไป
อืม
เขาต้องอายุ20กว่าถูกไหม
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเราต้องการคนหลาย generation ที่ค่อยๆสร้างขึ้นมาแล้วก็ก่อให้เกิดคนรุ่นใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาเพื่อทดแทนคนที่หายไป
โอ้
ทีนี้มันน่ากลัวยังไง ประชากรสูงวัยประชากรลดมันเกิดขึ้นที่ญี่ปุ่นให้เราเห็นเป็นตัวอย่างอยู่แล้ว
ครับ
มันเกี่ยวกับภาคอสังหาแบบนี้ที่ผ่านมาตัวเลขปี 2023 ที่ผ่านมา ประเทศญี่ปุ่น มีบ้านร้างถูกทิ้งร้าง1ใน6
โอ้ผมได้ยินข่าวเรื่องนี้บ่อยมาก
1 ใน6คนไม่รู้1ใน6มันเยอะหรอวะ
โอ้ กี่หลัง
10 ล้านหลัง
10 ล้านนี่ไม่มีคนอยู่ในนั้นนะ
ไม่มีคนอยู่ทิ้งร้างเพราะอะไร <coughs> คนแก่
อืม
พอถึงวัยหนึ่งแก่ไปอยู่เนอร์เซอรี่กันทั้งผัวทั้งเมีย
ต้องมีคนดูแลคนหนุ่มอาจจะอยู่ในเมืองทำงาน
หนุ่มสาวไปอยู่ในเมืองเช่าอยู่แล้วก็ทำงานอยู่ใกล้ที่ทำงานที่เป็นออฟฟิศในเมือง
อืม อ๋อ อ๋ออ๋อ
ไม่มีใครมาอยู่ตามต่างจังหวัดตามบ้านนอก คนแก่ก็ทยอยตาย
โอ้
ตายเสร็จบ้านก็เป็นบ้านร้าง
ผมเคยไปนะผมตอนนั้นไปทำรายการแหละที่คามิคาเสือ บ้านร้างเยอะมาก
เยอะมาก
บ้านร้างเยอะมากแล้วทั้งเมืองมีแต่คนแก่
ใช่แล้วมันก็จะค่อยๆล้างเป็นตำบลเป็นหมู่บ้านเป็นเมืองมันก็ค่อยๆล้างมีหลายเมืองในญี่ปุ่นเริ่มเป็นแบบนี้แล้ว
อืม โอ้
คือแม่งเหลือแต่เด็กกับคนแก่
เป็นเมืองร้างโอ้
แล้วก็ค่อยๆตายค่อยๆเฟดไปเด็กก็จะ
โอ้
โรงเรียนก็จะถูกปิดเพราะเด็กมันเหลือน้อย
อ๋อ
ความซบเซามันมาเยือนแต่ละเมืองแต่ละเมืองน่ากลัว
โหเมืองก็เหงาโอ้
เหงาเงียบเหงานี่มันเป็นความน่ากลัวมันกระทบมากแล้วลองคิดดูนะญี่ปุ่น
อืม
ในอีก20ปีข้างหน้า
โอ้
บ้านร้างมันจะกลายเป็น1 ใน 3 ของประเทศ1
ของประเทศอะนะ
ใน 3ของประเทศหมายความว่า20 ล้านหลังจะเป็นบ้านร้าง
โอ้โห
20 ล้านหลังนี้มันเท่ากับเมืองจังหวัดจังหวัดนึง
โอ
คือมันใหญ่มากนะมันเยอะมากนะคือมันปริมาณมหาศาลมากแล้วจะคิดดูว่าประเทศมันจะน่าอยู่ไหมอะ
้ โอ้ แล้วสิ่งแบบเนี้ยจะเกิดขึ้นที่เมืองไทยไหม
จะเกิดขึ้นที่เมืองไทยได้ เพราะว่าประชากรสูงวัยของเรา สมมุติว่าตอนนี้คนเราก็เหมือนกันคนหนุ่มสาวมาทำงานในเมือง
อืม อืม
แล้วพ่อแม่ที่101เงี้ย
อืม
ใครจะกลับไปอยู่ แกตายแล้วอย่างเงี้ยไม่มีคนอยู่บ้านแล้วบ้านก็เป็นบ้านร้างไหมอ่ะ
อืม อืม อืม
เขาก็จะกลายเป็นแบบ ค่อยๆมีบ้านร้างอยู่ตามเมืองตามอะไรต่างๆเกิดขึ้นมาเยอะแยะ ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือว่า ประเทศไทยอ่ะจำนวนบ้านอ่ะเมื่อเทียบกับสัดส่วนประชากรไม่ได้เยอะไม่ได้เฟ้อแบบญี่ปุ่น
อืม
เรายังมีความต้องการบ้านอยู่เยอะดังนั้นบ้านมันอาจจะถูกตัดขายไปในราคาถูกได้
อืม
คงมีคนซื้อ
อืม
แต่จะเล่าให้ฟังเฉยๆว่าความน่ากลัวมันคือการประชากรลด
อ่า
พอประชากรลดแล้วคนที่เสียภาษีต้องมาแบกรับอะไรเยอะแยะ
อืม
มันจะทำให้ภาระค่าใช้จ่ายของคนในวัยทำงานมันเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆน่ากลัวแล้วก็
ครับ อืม
ภาคเศรษฐกิจกับภาคอสังหาเรามันก็จะ sunset แล้วอ่ะ มันก็จะมีความน่ากลัวตรงนั้น
อ๋อ ก็คลิปนี้ก็ทำให้คุณผู้ชมเนี่ยไปปั๊มลูกกัน
<laughs> เดี๋ยวนะ มีลูกหรือเปล่า
<laughs> ยังไม่มี
มีลูกหรือยัง
ไม่มีเลยพี่
ไป เลิกเลี้ยงแมวไปมีลูกได้แล้วเนี่ย
<laughs> เออว่ะ
คือคนคิดแบบนี้เยอะทีนี้
โอ้
ประเทศไทยอ่ะมันไม่ใช่ญี่ปุ่นอันที่หนึ่ง
ครับ
ประเทศไทยอ่ะมันมีความเป็นเอกลักษณ์ส่วนตัว
อืม
สูงมาก
อืม
เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนวิถีหรือวิธีคิดหรือนโยบายของประเทศ
ครับ
ให้เราสามารถที่จะเพิ่มประชากรของเราได้
อืม อืม
โดยอย่าไปยึดติดกับกรอบเดิมๆที่คนไทยจะต้องแบบจูงมือกันผลิตลูก
อืม เออ
แต่เพียงอย่างเดียว
เออ
เดี๋ยวนี้ คำว่าประชากร ของแต่ละประเทศมันเปลี่ยนไปแล้ว มันไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเป็นแบบคนในชาติหรือเผ่าพันธุ์นั้นน่ะแต่เพียงอย่างเดียวในการเพิ่มประชากรเพราะมันหวังยาก
อืม อืม
เพราะโดยรวมประชากรโลกมันจะค่อยๆลดลง
โอ้
มันจะไม่ได้เพิ่มขึ้น
โอ้
ประเทศที่เพิ่มขึ้นน่ะมันก็จะมีอยู่ไม่กี่ประเทศที่มีเรื่องของศาสนาบังคับที่มีเรื่องของแบบวิถีชีวิตซึ่งส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นประเทศที่แบบยากจน
อืม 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 อืม
ซึ่งเราก็คงไม่เป็นประเทศแบบนั้นเราเป็นประเทศร่ำรวย
ครับ เออขอให้ร่ำรวยขอให้ร่ำรวยอืม
<laughs> เราประเท ศร่ำรวยหลายๆที่หรือประเทศที่เจริญแล้วหลายที่ประชากรลดเป็นเรื่องที่ต้องเผชิญ
ทีนี้ผมกลับมาถามส่วนตัวแหละว่าแล้วเราพูดคุยประเด็นนี้เนี่ย ในฐานะคนทั่วไปแล้วกันเนาะ เราทำอะไรได้บ้าง
เราเองในฐานะปัจเจก
ครับ
เราคงทำอะไรมากไม่ได้
อืม
นอกจากทำใจให้เรียนรู้ว่าต่อไปสังคมไทยจะไม่เหมือนเดิม
อืม
สังคมไทยจะเปลี่ยนไป
ครับ
คนมีลูกจะน้อยลงจะนู่นจะนี่นั่นเราต้องพรีแพร์ วิธีคิดกรอบความคิดของเราใหม่
ครับ
เพราะว่าให้รู้ไว้เลยว่าถ้าปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปประเทศเราล่มสลายแน่นอนลองคิดดูประชากรแม่งลดลงไปเหลือ33ล้าน
อืม อืม
แล้วคนส่วนใหญ่ที่ต้อง แบกคนอื่นๆเนี่ยเหลือน้อยลงเรื่อยๆ
อืม อืม
แล้วมันจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้ยังไงมันไม่ได้กรอบความคิดของคนไทยจะต้องเปลี่ยนในปัจเจกนะในพวกเราอ่ะผมคุณ
อืม ครับ คนปัจเจกบุคคล
คือต้องรู้ว่าเราคิดแบบเดิมไม่ได้เราต้องเปลี่ยน
อืม
เราอาจจะกระตุ้นให้คนมามีลูกกัน
อ่าเออ
<laughs> ไม่ได้เพราะมันพิสูจน์แล้วทั่วโลกว่ามันทำไม่ได้
โอ
ประเทศหลายประเทศเนี่ยเขาให้รัฐให้เงิน
้
support ทั้งจีนทั้งญี่ปุ่นทั้งนู่นนี่มีลูกเหอะเดี๋ยวช่วยเลี้ยงนู่นนี่จ่ายเงินให้จ่ายเท่าไหร่ก็ไม่พอเพราะคนเขารู้สึกว่ามีลูกแล้วแม่งคือโคตรภาระเลยแล้วตัวเราเองแม่งก็ต้องแบกรับอะไรเยอะขนาดนี้แล้วรุ่นลูกเราล่ะจะแบกรับขนาดไหน
อืม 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 ภาระ อ่า อืม
ดังนั้นเขาก็เลยตัดสินใจไม่มีลูก
อืม
ดังนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเราไปเดินตามรอยประเทศเหล่านั้นเพื่อกระตุ้นให้คนในชาติมีลูกอย่างเดียวไม่น่าจะดี การเพิ่มประชากรไทยทำได้ โดยการใช้จุดแข็งของประเทศไทย
ครับ
ประเทศไทยอ่ะมีความดีงามที่เป็นเอกลักษณ์ อยู่ 2-3 อย่าง
อืม
อย่างแรกคือทำเลที่ตั้งของประเทศไทย แม่งเป็นเขตปลอดภัยพิบัติโลก
อ่า
คือมันแทบจะไม่มีอะไรเลยอยู่กันโคตรสงบเลยไม่ค่อยจะมีอะไรเลย
อืม อืม
แล้วก็ธรรมชาติแวดล้อมอะไรต่างๆนะมันสวยงามมันน่าอยู่สภาพภูมิอากาศก็ดี
อืม
ไม่ได้ร้อนเป็นทะเลทราย
อืม
ไม่ได้หนาวมีหิมะ
ครับ
ภูมิอากาศมันกลางๆอยู่ได้สบายๆผลไม้มีให้กินตลอดปี
อืม
ไม่ต้องแบบเอาทุกอย่างไปดองในไหแบบเกาหลี
เออครับ
<laughs> ใช่ไหมโอเค อันที่สองคนไทยเป็นคนน่ารักมากๆเมื่อเทียบกับคนหลายๆชาติด้วยหลายปัจจัย
อืม อืม
ปัจจัยแรกคือคนไทยเป็นคนที่เปิดรับคอมโพรไมซ์
อืม
ยอมรับในคนอื่นเยอะประเทศไทยนะคนไทยไม่เหยียดคนอื่นเลย
ครับ อืม อืม
เราไม่เหยียดเราล้อว่าไอ้อ้วนไอ้อ้วนอย่างเงี้ยแต่มันไม่ได้มีหมายความว่าเราบูลลี่
อืม อืม
เราล้อเล่นกับเพื่อน
อืมอืม
เพราะเรารู้ว่ามันไม่ใช่คำเหยียด
ครับ
มันเป็นคำที่เพื่อนเขารักกันเขาเรียกกัน
ครับ
ใช่ไหมอ้วน
<laughs> ได้พี่สบายโดนประจำ
คืออย่างเงี้ย อันนี้คือเราไม่เหยียด LGBT เรายอมรับเราเป็นสังคมที่เปิดรับมาก
ครับ
ศาสนาเราไม่สุดโต่ง
อืม
เราเปิดรับทุกศาสนาเลย
อืม
เรามีเพื่อนเป็นมุสลิมเป็นคริสต์เป็นอะไรอยู่กันได้โคตรน่ารักโคตรดีไม่มีการตีกันเลย
อืม อืม
ฝรั่งไปมาแขกไปใครมานู่นนี่เรายินดีต้อนรับหมด
ครับ
นี่คือความน่ารักของคนไทย
อืม
อันที่สองคนไทย blend เก่งมาก
อืม
คนไทยเนี่ยรู้จักคริสต์มาส
อ่า
<laughs> ธรรมเนียมอะไรตรุษจีนธรรมเนียมทุกสิ่งทุกอย่าง
ก็คือ เออเราก็นำเข้าแหละแล้วก็มาปรับให้มัน
ใช่ อันนี้มันแสดงให้เห็นความ
อืม
blend เก่งของคนไทยมันแสดงให้เห็นจากอาหาร
อืม
ลองดูอาหารที่เรากินกันในทุกวันนี้
ครับ
มันไม่มีอาหารไหนจานไหนที่เป็นไทยแท้เลยนะ
อ่า
มันเป็นอาหารที่ถูกผสมผสานหลายๆชาติหลายๆวัฒนธรรมเข้ามารวมเป็นอาหารไทย
ครับ
อาหารไทยมันถึงอร่อย
อืม
ทุกชาติทุกภาษาต่างยอมรับ
ครับ
เพราะว่าคุณผ่านการ blend มาจนแบบ
อืม
เรารู้จักเอาสิ่งดีๆของหลายๆเชื้อชาติมาผสมกัน
ครับ
เพื่อถูกปากเรา
อื
<laughs> เพื่อปรับให้เข้ากับเรา
ครับ
เรารู้ว่าวัฒนธรรมของประเทศไหนมันสนุกเราก็ปรับให้มาเข้ากับวัฒนธรรมเราเพื่อความสนุกสนาน
อืม ครับ
ของคนไทยดังนั้นเนี่ยมันทำให้ คนชาติอื่นๆมองประเทศไทยเป็นบ้านที่น่าอยู่ได้นะ
อืม อ่า
ทำไมเราไม่เปิดประเทศเรา ให้กลายเป็นบ้านหลังที่สองของคนทั้งโลกล่ะ
อืม อืม
ข้อหนึ่งกระตุ้นอสังหาบ้านเรา
อืม
ให้ทุกคนอยากมามีบ้านมาอยู่อาศัยข้อสองเมื่อเขามาอยู่บ้านเราเป็นบ้านหลังที่สองต่อไปเขารักเมืองไทยมากๆเขาอาจจะอยากเป็นประชากรไทย
อ๋อ อ่า
บางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาคนต่างชาติเข้ามาไม่ดีไม่ดีแบบนี้ขายชาติ
อืม อืม
แบบนี้แบบคนต่างชาติจะมาแย่งซื้ออสังหาบ้านเรานู่นนี่นั่นเราก็มีโควต้าสิครับ
อืม
โควต้าว่าคนต่างชาติซื้อได้ไม่เกินเท่าไหร่
ครับ
หรือว่ามีจำนวนรับเข้ามาเป็นประชากรไทยได้ปีละ100,000
อืม
คนนะไม่ให้มากขึ้นกว่านี้นะ
อืม อืม
ไม่ให้เขากลืนชาติเรานะ แต่ก่อนที่เราจะไปถึงตรงนั้น เราต้องตอบตัวเองก่อนว่า ไอการที่ให้คนต่างชาติเข้ามาอยู่กับเราเยอะๆมันน่ากลัว หรือมันน่ารัก
อืม
นะลองดูมีโรงเรียนให้เราเลือก2โรงเรียน
ครับ
โรงเรียนหนึ่งรัฐบาลของบ้านเรา local นี่แหละก็มีแต่เด็กไทยเรียนนี่เนี่ยอีกโรงเรียนหนึ่งเป็นโรงเรียนอินเตอร์
local อืม นานาชาติ
ไทยจีนฝรั่งโอ้ยต่างชาติอยู่นี่นี่ญี่ปุ่นอยู่นี่หมดทุกคนพูดภาษาอังกฤษ
อืม อ๋ออืม
มันไม่ใช่แค่ได้เรียนภาษา
อืม
มันได้เรียนรู้วัฒนธรรม ได้มีเพื่อนต่างชาติ
อืม
ได้มี connection กับเพื่อนที่เป็นคนต่างชาติ
อืม
ต่อไปในอนาคตเด็กพวกนี้มันเติบโตไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้
อืม
แต่ว่าลูกเราที่มาอยู่โรงเรียนนี้
อืม
จะมี connection แบบนี้
มีโอกาสอะไรต่างๆที่อืม
แล้วมันพูดได้ 4ภาษาอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
นี่คือโรงเรียนนานาชาติ
อืม
นี่คือโรงเรียน
อืม
ปกติที่เป็นโรงเรียนไทย
ครับ
ถ้า you มีลูก you จะให้เรียนโรงเรียนไหน
จะให้เรียนนานาชาติเพื่อโอกาสในการ เติบโตของลูกที่มีความรู้มากขึ้นเข้าใจวัฒนธรรมแล้วก็มีทักษะติดตัว
ใช่
อืม
ทีนี้ลองเปลี่ยนใหม่ว่าสังคม นี้เป็นสังคมปกติปัจจุบัน
อืม
ที่เราบอกว่าเราไม่รับต่างชาติด้วย
อืม
หมูจะมีแต่คนไทยอยู่ในสังคมไทยแบบนี้
อืม
กับอีกสังคมหนึ่ง ปุ๊บเป็นสังคมนานาชาติ
อืม
ประเทศไทยเป็นประเทศที่เปิดรับและนี่ไม่ใช่เรื่องของลูกคุณที่ต้องเข้าไปอยู่โรงเรียนนานาชาติแต่เป็นตัวเรา
อืม ผมว่ามันก็น่าสนใจดีจริงๆผมก็เคยไปแบบไปเที่ยวอเมริกาอะไรเงี้ย
อืม อืม
ภาพมันคล้ายๆแบบนั้นเหมือนกันก็คือมีความเป็น
อืม
mix culture
อืม
เราเห็นคนเม็กซิกันเราเห็นคน Asian
อืม
วนเวียนอยู่อะ
อืม
แล้วมันเหมือนเกิดความหลากหลายนะ
อืม
ในมุมผมมันมีอาหารหลากหลายขึ้นมี cultural ที่หลากหลายขึ้นแล้วก็ผมว่ามันเปิดโลกดีถ้าในอนาคตมันเป็น
อืม
feel อย่างที่พี่โอว่าก็ผมรู้สึกว่าน่าสนใจอืม
อืม โอเค เรามีตัวอย่างให้ดู
ครับ
วัฒนธรรมแบบนี้สังคมแบบนี้ประเทศที่สร้างชาติโดยการเติมมนุษย์ จากทั่วโลกเข้ามาแบบนี้อเมริกานี่คนจากทุกที่ทั่วโลก
ทั่วทั่วนะ
แห่กันเข้ามาแล้วทุกคนสร้างเนื้อสร้างตัว
สร้างโอกาสในชีวิตอืม
สร้างโอกาสแล้วเขาก็เก็บภาษีเหมือนกันผมทำงานได้ก็เก็บภาษี
อืม
นี่เป็นวิธีการในการสร้างชนชั้นทำงาน
ครับ
เพื่อให้เขาเก็บภาษีได้
ครับ
มาพัฒนาประเทศได้อเมริกาแม่งเจริญโคตร
ครับ ครับ
อีลอนมัสก์ก็มาจากแอฟริกาเซาท์แอฟริกาใช่ไหมก็ไม่ใช่คนอเมริกาแท้
ครับ ครับ
อย่างเงี้ยอังกฤษก็เป็นประเทศที่เจริญแล้วหลายๆประเทศที่เขารู้ว่าประชากรเขาต้องเติมเขาทำแบบนี้มานานแล้ว
ครับ อ่า
ทีนี้ประเทศไทยเองไม่ใช่ไม่เคยทำประเทศไทยเองเคยทำตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา
ครับ อืม
เวลาเราไปรบกันนู่นนี่นั่นเราไปตีประเทศนู่นประเทศนี้เราทำอะไร
อืม
กวาดต้อนผู้คนเข้ามา
อ่าในอดีตในอดีต
เรากวาดต้อนผู้คนเข้ามาเพื่อเติมคน
ครับ
เติมคนเติมแรงงานเติมทักษะพิเศษที่เราต้องการ
อืมอืมอืม
เราต้องการคนมาบุกเบิกถางป่าทำ
ครับ
ให้เกิดเกษตรกรรมให้เกิดอาหารขึ้น
ครับ
ทีนี้คนจากประเทศอื่นมาอยู่ประเทศไทย
อืมอืม
สมัยอยุธยาก็เยอะ
ครับ
คนตะวันออกกลางก็มาคนฝรั่งก็มาคนจากญี่ปุ่นจากจีนก็มา
อืม ครับ
คือประเทศไทยอ่ะตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นศูนย์รวมของวัฒนธรรมหลากหลายเชื้อชาติจากการที่คนในประเทศอื่นๆชาติอื่นอพยพหนีภัยมาอยู่ประเทศเรามาทำมาค้าขายหรือแม้แต่ถูกกวาดต้อนมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว
เออ โอ้ครับ
เราเป็น mix culture มาตั้งแต่ก่อนอเมริกาตั้งประเทศด้วยซ้ำแล้วเราลืมไปแล้ว
เออ เออ
เราไปคิดว่าเราจะไม่รับคนอื่น
เออ
ทั้งที่จริงๆแล้วสมัยก่อนเราเติบโตมาได้
เออ
ก็เพราะจากการรับคนอื่นเข้ามาอยู่ในประเทศไม่ใช่หรอ
อ่าซึ่งอาจจะเป็นหนทางในอนาคตที่คุยกันนะ60 ปีข้างหน้าเนี่ย
ใช่เราจะแก้ปัญหานอกกรอบยังไง
เราชวนคุยชวนชงประเด็นแหละไม่ใช่ว่าเราไม่ได้มีโอกาสในการกำหนดนโยบายแต่ว่าก็แชร์ไปว่าถ้าใครมีโอกาสในการที่จะมีส่วนร่วมในการเปลี่ยนแปลง
อืม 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 อืม
ไอเดียความคิดต่างๆแบบนี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งแล้วกันที่
อืม
วันหนึ่งในอนาคตข้างหน้าเราจะไม่ประสบปัญหาของการที่ประชากรน้อยจนเกินไป
อืม ใช่แต่อย่างน้อยอ่ะสิ่งที่เราอยากจะทำคลิปอยากจะพูดให้ทุกคนฟังในตอนนี้
อืม ครับ
คือคุณต้องรู้ว่าในอนาคตเราจะเจออะไร
เออ
และการออกจากปัญหานั้น
อืม
เราต้องเตรียมตัวเตรียมใจรับกรอบใหม่ๆ
อ่า
ซึ่งอันนี้มันไม่ใช่เรื่องที่เราอยากให้ทำนะแต่เราแค่นำเสนอว่ามันเป็นหนึ่งในทางเลือก
ครับ อืม เออ
กรอบใหม่ๆที่เราสามารถทำได้
เออ ครับก็เป็นประเด็นแบบล้ำๆเหมือนกันนะ <laughs> ประเด็นอนาคตเหมือนกันนะที่มีบริบทการพูดคุยที่มันกว้างมากๆแต่ทั้งหมดมันก็ยังเกี่ยวกับอสังหาแหละเกี่ยวกับชีวิตแหละเพราะอสังหาจริงๆก็คือชีวิตของมนุษย์พวกเราอ่ะวันนี้ประมาณนี้ยาวเลย
อืม ใช่ อืม
<laughs> ขอบคุณครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ